เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 38 ชื่อเรียงความข้อใดเหมาะที่จะใช้ส่วนนำต่อไปนี้ ส่วนนำกับชื่อเรียงความ สิ่งที่ควรจะมีเหมือนกันเลยก็คือ ใจความสำคัญ และในโจทย์ข้อนี้เนี่ยให้ส่วนนำมาก่อน เราก็มาดูว่าเราเห็นใจความสำคัญอะไรจากส่วนนำต่อไปนี้ ปัญญาเป็นรัตนะของคนทั้งปวง คำกล่าวนี้เป็นเครื่องเตือนสติให้คนทั่วไประลึกว่า ความรอบรู้เปรียบเสมือนแก้วอันมีค่าประดับชีวิตของคนเรา ใจความสำคัญที่เขาเน้นถึงสองรอบเลยก็คือ ปัญญา แล้วก็ความรอบรู้ เพราะฉะนั้นชื่อเรียงความก็ควรจะต้องมีสองอย่างนี้ มาดูข้อแรก ชื่อเรียงความว่าคุณค่าของมนุษย์ กว้างเกินไป 2. สติ สมาธิ ปัญญา ไม่มีการพูดถึงสติแล้วก็สมาธิ ข้อที่ 3 ความรู้คือขุมทรัพย์ พอมีการพูดถึงความรู้ ข้อที่ 4 การแสวงหาความสำเร็จ ไม่มีการพูดถึงความสำเร็จ ข้อที่ 5 วิชาการสร้างได้ด้วยตัวเรา ไม่ได้มีการพูดถึงว่าวิชาการจะต้องถูกสร้างมาจากอะไร เพราะฉะนั้น ข้อ 3 เหมาะสมที่จะเป็นชื่อเรียงความที่สุด สรุปจากข้อนี้ เวลาที่ให้ชื่อเรียงความหรือว่าให้ส่วนนำมาเนี่ย ระหว่างสองส่วนนี้จะต้องมีใจความสำคัญที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นน้องต้องอ่านส่วนนำให้ได้ แล้วก็รู้ว่าใจความสำคัญที่ได้จากส่วนนำเนี่ยต้องการจะเน้นอะไร ชื่อเรียงความก็ควรจะเน้นสิ่งนั้นเช่นกัน
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ